สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแกะกล่องเลื่อยยนต์ Black Bull กระทิงดำโทนสีสดใสกันบ้างนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะที่ทำโทนสีดำให้ลูกค้าดูไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเรามีด้วยกัน 8 ตัว 3 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น 5200 5800 แล้วก็ 6000 ค่ะ อุปกรณ์ของแถมในชุดก็ยังเหมือนเดิมนะคะ จะมีบาโซ่ขนาด 11.5 นิ้ว 1 ชุดนะคะ มีกระติกตวงน้ำมันนะคะ ตะไบลับคมเลื่อย บล็อกหัวเทียนนะคะ ไขควงหกเหลี่ยมฟันปลานะคะ แถมให้ในกล่องนะคะ โปรนะคะก็ยังเป็นโปรแถมโซ่ขนาด 11.5 นิ้วให้ 2 เส้นเหมือนเดิมนะคะ ราคานะคะก็คือรุ่น 5200 2,600 บาท รุ่น 5800 2,900 บาท รุ่น 6000 3,290 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ประกันสินค้านะคะ ประกันกรณีเครื่องเสียหายจากขนส่งนะคะ เปิดกล่องมาบุบแตกหักอุปกรณ์ไม่ครบสตาร์ทไม่ติดใช้งานไม่ได้ ทางร้านเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องแต่ละรุ่นกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเราจะเริ่มจากรุ่น 5200 นะคะ มี 2 สีค่ะ สีส้มขาวนะคะ จะเป็นลานดึงหนักนะคะ นี่รุ่น 5200 นะคะ ลานดึงหนักนะคะ สีส้มขาว ส่วนสีส้มเทาหรือส้มล้วนนะคะ จะเป็นลานดึงเบานะคะ สตาร์ทง่ายนะคะ ตัวนี้ 2,600 บาทนะคะ น้ำหนักเครื่องประมาณ 4 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเป็นรุ่น 5800 นะคะ จะมีด้วยกัน 4 สีนะคะ มีสีแดงดำแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น 58E นะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวเทานะคะ เป็นรุ่น 58M ค่ะ ต่อไปค่ะ สีแดงเทานะคะ รุ่น 58M เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ สีส้มเทานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 58N3 นะคะ เป็นลานดึงเบาทั้งหมดเลยนะคะ น้ำหนักประมาณ 4.5 กิโลกรัมอ้าวลืมตัวหนึ่งค่ะ สีส้มเทาตัวนี้เป็นรุ่น 58E นะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นสีเขียวเทารุ่น 6,000 ตัวแรงสุดนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ 5 กิโลกรัมนะคะ ลานดึงเบาเช่นกันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,290 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะคะ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศค่ะ